สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาที่ ไร่สวนค่ะ ถ้าเป็นภาษาโคราชภาษาบ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าโคกโคกหนองกบ จะมาทำเสาโฉนดค่ะบังเอิญ แม่มะลิซ้อนไปยื่นเปลี่ยนนสสามกเป็นโฉนดแล้วคราวคราวนี้ทางที่ดินนะคะ ก็ได้มาวัดแล้วก็มาฝังเสาโฉนดให้ แล้วก็จะใช้ท่อ พี วี ซี นะคะ มาครอบเสาโฉนดอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันเสาโฉนดล้ม แล้วก็ให้สังเกตได้ง่ายนะคะว่าเสาโฉนดเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูพื้นที่อ่าโคกหนองนา ยังไม่ได้เป็นโคกหนองนาเลยนะคะ ตอนนี้เป็นโคกเฉยๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย บ่อก็ยังไม่ขุดบ่อเก่า ที่พ่อของแม่มะลิซ้อนขุดไว้นะคะ ก็เหมือนขุดผิดหลักอะไปขุดบ่อไว้บนที่สูง คราวนี้แม่มะลิซ้อนก็เลยถมจะขุดใหม่ บ่อต้องอยู่ในที่ต่ำสุดนะคะ แล้วที่สูงอ่ะก็ไว้ปลูกพืชไร่พืชสวนไป หรือว่าทำกระท่อมไปเป็นที่พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ก็ใช้ท่อ พี วี ซี สีฟ้านะคะ ครอบลงไปที่เสาโฉนดเลยค่ะ เนี่ยป้องกันเสาโฉนดล้ม แล้วคราวนี้ก็เอาอิฐบล็อกมาวางกั้น เพื่อที่จะผสมปูนแล้วมาเทนะคะ ไม่ให้ปูนไหลออก ชะลอให้ปูนแข็งตัวค่ะ ก็จะใส่ไป อันนี้เป็นเขตแดน เขตแดนของ แม่มะลิซ้อนอยู่ฝั่งด้านด้านหน้าด้านบนค่ะ ด้านล่างนี้เป็นของญาตินะคะ ก็จะได้รู้ ว่าอันนี้เป็น เสาโฉนดของเราจะได้ไม่หายากนะคะ นี่ก็ผสมปูนนะคะ
ช่างแดงเขาผสมเก่งกว่าบอลอีก
ลูกชายผสมปูนให้ผสมปูน
<laughs> ไอแดงน่ะนะไอแดงผู้หญิงน่ะ
กับหินกับทรายค่ะ
น้าแดงน่ะน้าแดงหญิงอ่ะ
กับน้ำ แล้วก็
<laughs>
นำปูนที่ผสมไปเท
เอาเลยเอาเลย
เททับท่อ พี วี ซี เลยค่ะ
ไอ้มาตัวมายกให้เราตอน สองต้องสองคนเด็ก หนักไหมพ่อ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
นี่แหละค่ะ ก็เทปูนที่ผสมแล้วเทลงไปเลยนะคะ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงท่อ พี วี ซีต้องเอาปูนหยอดไหม
เอาอิฐบล็อกกั้นไว้ เพื่อ ชะลอให้
เป็นบาง
ปูนแข็งตัว
อันนี้ก็อยู่แล้วนี่
เดิมก็
อ่าไม่ได้อยู่แล้ว
ใส่เสาไว้แล้วนะคะ เป็นเสาที่มาวัดตอนทำนสสามกแล้วคราวนี้พอทำโฉนดปุ๊บ
เดี๋ยวเอาปูนลงก็อยู่แล้ว
ก็นำเสาโฉนดมาวางค่ะ แล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี ครอบลงไป อ่า ก็เท หินนะคะ
เนี่ยเขาเรียกว่าวางรากฐาน
เทหินลงพื้น
อ่าโอเคลูกพ่อ เปิดบ้าน
เอาหินรองก่อน แล้วก็นำปูนที่ผสมแล้วมาเทอีกทีหนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ สาเหตุที่ต้องครอบเสาโฉนดขนาดนี้ แล้วก็เทปูนโบกลงไปเพื่อป้องกันเสาโฉนดล้มนั้นก็เนื่องจากว่า
เท่
ไม่มีใครลุกล้ำหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะคะ ฝั่งข้างๆ แต่ว่าเวลาเราใช้รถไถเนี่ย จ้างรถไถมาไถพรวนดินเพื่อปลูกพืชปลูกผักนี้นะคะ บางครั้งฐานของรถไถ อาจจะพลาดพลั้งไปโดนเสาโฉนดได้ ถ้าเราทำไว้แบบนี้ก็จะเป็นการมั่นคงค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่ทำไว้ ถ้าเสาโฉนดล้มนี้ก็ต้องไปติดต่อที่ดินนะคะ
เปิดออกเปิดออก เปิดปากมันเออดึงปากออกทั้ง
มาวัด มาวัดรังวัดเขตใหม่ซึ่งก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
เวลาเราค่อยซับเข่าซับเข่าซับเข่า
ค่าเลี้ยง ค่าธรรมเนียมให้กับพนักงานที่ดินอีก
น้ำใส่อีกก็
เราทำไว้แบบนี้ล่ะดีแล้วนะคะ เพื่อป้องกันให้ฐานรถไถไปโดนเสาโฉนดค่ะ
ปล่อยแป๊บนึงมันซึมใส่นั่นก่อน
เวลาทำนะคะ
นั่นแหละ จอบนั่นน่ะลูก
ปูนที่ผสมตรงนี้ก็ครูดออกไปถม พื้นที่บริเวณรอบๆเสาโฉนดให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของปูนอาจจะมีผลกระทบกับพืชไร่พืชสวนได้ค่ะ เดี๋ยวจะใช้กล้องถ่ายรูปซูมลงไปนะคะ ว่าเสาโฉนดอยู่ยังไง
อันนี้น้ำด้วย
นี่เห็นไหมคะนะเสาโฉนดที่เป็นปูนอยู่ด้านล่าง
ที่เดินไป
ท่อ พี วี ซี นั่นแหละคือเสาโฉนดนะคะ เนี่ยเราก็ครอบไว้แบบนี้ วันนี้ก็มาใช้ท่อ พี วี ซี ครอบเสาโฉนดฝั่งทิศตะวันออกค่ะ สำหรับฝั่งทิศตะวันตก ได้ทำไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ คนเช่า ไร่นะคะ ได้เก็บ เกี่ยวมันไปแล้วก็เลยมาทำ เพราะว่าตอน แรกอะไม่กล้าเข้ามาทำ เพราะว่ากลัวมีผลกระทบต่อไร่มันต่อต้นมันของผู้เช่า จะเกิดความเสียหายได้ วันนี้ก็เลยมาทำนะคะ มาทำเสาโฉนดให้เสร็จ สำหรับพื้นที่บริเวณนี้นี่เห็นไหมคะ เป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำที่สุด ซึ่งแม่มะลิซ้อนวางแผนไว้ว่าจะ ขุดบ่อบริเวณนี้ ให้น้ำไหลบ่าลงมา แล้วก็ขังบริเวณนี้นะคะ สำหรับบ่อเก่าที่ทำไว้ ก็ได้ถมแล้วค่ะ เพราะว่า คุณพ่อของแม่มะลิซ้อนได้ทำไว้ บนที่สูงบนโคกนะคะ ฝั่งทิศตะวันตกอ่ะจะสูงมาก พ่อของแม่มะลิซ้อนก็ ช่วงนั้นท่านก็คงไม่รู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็เลยไปทำไว้ทำขุดบ่อไว้ในที่สูงนะคะ ซึ่งใช้ไม่ได้ผลนะคะ จึงได้ทำการถมบ่อเดิมแล้วก็จะขุดใหม่ ในบริเวณที่ลุ่มต่ำที่สุดของพื้นที่ค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ